ใกล้กันนะคะนั่นคือการโขกกันเลยนะคะ พร้อมนะคะ เพื่อนๆคะพร้อมไหมคะ เสียงเบามากค่ะไม่ช่วยทำมาหากินเลยขออีกรอบหนึ่งเพื่อนๆพร้อมไหมคะ ขอบคุณที่ช่วยทำมาหากินค่ะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสามดึงค่ะดึงดึงหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ยิงดูยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะฉันเหรอ ใช่ค่ะใช่ค่ะ เชิญเลยค่ะ และ ผู้โชคดีค่ะ นอกจากคุณจะได้รับช่อดอกไม้แล้วบ่าวสาวของเรายังมีรางวัลพิเศษมอบให้ด้วยนะคะขออนุญาตเยอะนะคะเจ้าสาวเลยค่ะขออนุญาตก่อนจะมอบก่อนจะมอบ แนะนำตัวเองก่อน แนะนำตัวเองก่อนชื่ออะไรคะ
ชื่อลูกน้ำค่ะ
ชื่อลูกน้ำลูกน้ำเป็นเพื่อนฝั่งไหนคะ
เป็นเพื่อนฝั่งเจ้าสาวค่ะ
เป็นเพื่อนฝั่งคุณตั๊กนะคะ คุณน้ำค่ะขออนุญาตนิดนึงเนาะโสดหรือเปล่าคะ
ใช่ โสดค่ะ
จริงปะเนี่ย สวยขนาดนี้ ผู้ชายที่อยู่ในงานนี้ค่ะ คุณน้ำยังโสดสวยและรวยมาก อันนี้เพิ่มให้เองนะคะ ก็คนท่านใดสนใจสาวโสดคนสวยคนนี้สามารถติดต่อไม่ได้ติดต่อดิฉันนะคะ ติดต่อคุณตั๊กแต่ไม่ได้ขอเบอร์คุณตั๊กนะ ให้ขอเบอร์คุณลูกน้ำอ่านะคะเออคุณน้ำคะวันนี้เป็นผู้โชคดีเนาะคุณลูกน้ำอวยพรเพื่อนเราสักนิดหนึ่งได้ไหมคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ก็เป็นเพื่อนกับตั๊กมา ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
โอ้ บอกอายุเลยนะคะคุณตั๊กบอก
ก็เฝ้าดูความรักของตั๊กกับพี่โน่ก็คือแบบเขามีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกันมาก มีอะไรที่ลงตัวมาก ก็ดีใจเหมือนตั๊กเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดวันนี้เลย ที่ได้ได้แต่งงานกับพี่โน่
อ่า
เพราะว่าพี่โน่ทำให้ตั๊กเป็นเหมือนเจ้าหญิงมากเลยค่ะ
โอ้ย ทำไมหน้าดูเจ้าบ่าวดูงงๆ นะคะ
ค่ะก็ขอให้ อ่า มีความสุขมากๆ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองนะคะ